จากแปดสถาน ตั้งแต่เช้าวันคอยคอยกลัวการ มาพบผ่าน หัวองค์กษัตริย์ คิดกอดรัดกับยิ่งอื่น สำคัญ นี่สมเด็จราชา ถ้าไม่บอกว่าฉัตรมาลีเอ๋ยเราลูกก็ไม่มีนะ พี่นั้นก็แก่ไปแล้วพี่จะขอลาบวชทรัพย์สินทองสมเด็จพระนางเอาเถอะเมื่อพี่ไปบวชแล้วทรัพย์สินทองทั้งหลายทั้งเม็ดทั้งเพทั้งเพลิน พี่สละไม่เหลืออะไรสักอีกหนึ่ง แล้วแต่น้องจะมอบหมายใครพี่หวังกุศลพ้นทานเท่านั้นสมเด็จพระนางเชื่อใจ ว่าผัวจะไปบวชจริง เพราะว่าคนเราเนี่ยสำคัญสมัยนี้ มีเล่ห์เหลี่ยมลูกไม้นโยบายมาก พอกันน้องเอ๋ยน้องอยู่บ้านนะพี่จะไปรัดตาล แท้จริงไหมผลไปอื่นนกกลับมาแล้วเมียถามว่ารัดตาลได้กี่ต้นนะ ได้8 ต้นแหมเมียดีใจวันหนึ่งรัดได้ตั้ง8 ต้น พอนานๆพอเมียรู้ว่าไม่ได้รัดตาล นั่นกูนี่บ่นแล้วขึ้นต้นตาลรัดตาลอย่าให้พลัดอย่าให้ตก พอแล้วอะไรอะไม่ใช่ไปรัดตาลที เมียด่าอีกไปอีกนี่ รู้จักแหวกแนวแต่ไม่รู้จักภัยจะถึงตัว นี่สมเด็จพระนางนั่นท่านสมองดีท่านรู้สึกนึกคิดล่วงหน้า ทำไมแต่งตั้งไอ้ทิโทแววแมว28 สี เป็นกองมองตามมาที่ไหนจะรู้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วหลบไปกราบทูลสมเด็จพระนางให้ทราบข่าวดีกว่า เข้าใจผิดแล้วตามจิตกับนั้น จะไปทูลวาราจัน จิตเดิน ยอก ชัดมาลีว่าความคิดดีเกิน ที่ให้เรารีบรวดเดิน สมเด็จราชา ส่วนพระพรหมทัตแล้วยกกันไว้ เชิญพระนางแล้วพากายตัดก้าวซ้ายศึกษา เราเดินลั่งพระนางเดินก่อนตอนระยะแล้วไงว่า อ้อช่วยประจำนำพา เวลาต้อง ขอบใจมากเจ้าพระสมเด็จราชาเชิญคณะอาคันตุกา จะกล่าวเรื่องเมืองสิงหราช จะกล่าวเรื่องแล้วเมืองสิงหรา ยิ่งชายเดชากิจจาในสิงหรากัสส พระราชจากประเทศแค่ซาคน ไม่ได้บอกใครสักคน เอ็ ประชาชนคว้าองตัวตั้งพระนคร ทีนี้สมเด็จพระนางทำความเนื้อมองลงไม่น้อยก็เราจัดการ พอขาขาโมนีหยุดการขาการค่ายบริวารสมเด็จพระนางให้ไปแล้ว พวกเราเจ้าหน้าเจ้าไร หยุดการทำหน้าทำไร พอสมเด็จพระนางได้ให้ไปครั้งนี้ได้ไปเบื่อเบื่อแต่สมเด็จพระเจ้ากรุงก็ตามลูกชายยังไม่กลับ พวกในเมืองแล้วหน้าเมืองมาดูเรื่องมันนาแปลกประหลาดเลือด เราไม่รู้พ้นประสงค์ นายพูดก็รีบรับเจ้าตับไส้ดง จนไปพบเต่าไปสุยยง เมื่อยามทรงอัสดร โอ้ รีบมัดผักฉัดปะเลียนแล้วเที่ยวมา แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่จะซื้อเพื่อหมดใจ เรานึกไงต่อต้น นึกถึงยิ่งเศร้าที่เข้ามาแนบแล้วแอบนอนนั่นออกนะ มาเคียงม่อนแล้วกับผี กลับมานี่จะไกล ลือเสียหัวกลัวว่าพี่จะพากลับ ไปพบกับห้องทอง น้องจะทุกข์ใหญ่ ก็พี่เป็นกษัตริย์แล้วแต่จะตัดอย่างใดไม่มียิ่งไม่จะมาคาน แล้วแต่แต่งงานโดยสตรี โอ้กูจิตแล้วน้องไม่ได้คิด หน้าน้องหน้าน้องพิษนัก ควรคิดให้ถูกลักตอนนั้นจักลีกนี้ ลืมตามวงสุวรรณดุนดันทรงพรีทรงผ้าชีตามเศร้า เศร้าจากตอน ทรงใจสมเด็จราชา เดี๋ยวนี้ไม่ได้เห็นที่จะออกคำสั่ง ว่าให้พวกท่านแต่คนกว่าห้าวงสุวรรณ ท่านได้แต่ควบมาเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวไปนี่ เอ็มเป็นปันปรือหรือบางที ท่านจะรู้สึกนึกคิดว่าพระราชนของทางดิจะตามมาไม่พบ ด้วยความเป็นบัวหัวใหญ่จะเสียสติท่านก้นควรหรือปันปรือ เลี้ยวลังองค์ราชังไม่ยังคอย แค่ปันโอไม่เลอมา เจ้าสืบเล่า เมื่อพบประชาชน ท่านมานมตนจอมบินกล่าว เพื่อทำซึ่งเรื่องเศร้า ที่นุ่มๆเธอรักลุ่มหัวใจ เห็นภรรยาเราวิ่งไปทางนี้บ้างหรือวะ อ๋อ ไม่ครับแม่เอ้ยสมเด็จราชา นับตั้งแต่ว่าสมเด็จราชา เสด็จจากแต่พระราชวัง สิงหระ ยังไม่ได้พบวงสุวรรณนะครับโอ้ยแย่แล้วนี่ชาวเมืองของกู นี่กระจาบ้านจากเมืองมาธุระอะไรกันละวะ เป็นบวงวงใหญ่ว่ากูตามลูกชายมานานอย่างนั้นหรือ ไอ้อย่างนั้นก็อย่างนั้นเลยครับ ที่ในพระนครสิงหราที่ไหว้หมดแล้วครับไหนชิบหายอย่างใด หรือบางทีผู้หญิงคนนี้ ลอบหนีจากแต่กองทัพพระพลาเดินทางเข้าไปในพระนครสิงหระจะไปล่อฆ่าสมเด็จพระนางหงส์ทองหรืออย่างไรเอ๊ะพระโทเราอุตส่าห์พยายามปกปิดทหารว่าอย่าให้รู้ว่าเรามีคนรักอยู่ในกองทัพ ไหนฉิบหายไว้วอดอย่างไรแล้วว่าในพระนครสิงหระ คือองต้องกับจำเป็นน้อยนะ ประชาชนเฉยจากแต่บราชบัลลังก์รู้ไหมนายว่าจะไปไหนนี่ประชาชนยิ่งใจพากันร้องร้อยหน่อยใจ เดี๋ยวเธอตามก้าวก็ไม่รู้ก้าวกราวอย่างนี้ผมกับนึกเป็นห่วงห่วงใยว่าผู้ที่มีบุญคุณเรานานได้ไปบุญอยู่ เมื่อก็เรื่องจะนี้แล้วก็ เดินเรียนจบเกิดตามมาสมเด็จราชาพบแล้วครับทูลในตรงรับ ลูกก็ต้องวิ่งลงจากลังมาเชอะ พอได้ทราบจิตใจว่าองค์ทอง จะต่อใหญ่ อีกคนหนึ่งแล้วแฝงเศร้านี่ละนี่บาดตัดทางยาวไกล ขันตามเรียงไม่คนล่วงคงไปห่วงใจคงไปห่วงใจอื่นนี่ไอ้พูดแน่นอนใช่ไหม เดี๋ยวทองมันไปไหน มาไหนเมื่อเราไว้ หน้าที่ให้สำเร็จการแผ่นดินมันจะเป็นบัวเรามันคงจะบอกเล่าเพื่อเชื้อลงสานุวงศ์ว่ามันจะตามมาหรือจะรักลูกก็มันคงจะบอกว่ายกกองทัพพระพลาเป็นกองพิเศษตามลูก แล้วนี่เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ได้อยากเอาไว้ด้วยใคร ยงทองหายหน้าไปลับๆจากแต่ราชลังวันนี้ แน่นอนคนจะเข้าไปลอบลงชีวิตก็ไม่ได้เพราะมีทหารรักษา รอบราชบัลลังก์ยงทองคงจะวิ่งตามชู้ตามชาย แต่นี่ครับไม่ใช่นึกว่าพระนั้นแกไปแล้วใครบ้างที่จะกล้าสาบานเราจะไปดิ้นไม่หากรรม แม่แล้วทองจะงอกหนักเค้นวัดนั้นซุกซักไม่วัดนับกับวังใจ ไม่เลี้ยวมองว่ามึงจะแน่แกเกือบตายอย่างว่างไว้ด้วยตนา จาก ชั่วชาติเอิน ทำอย่างนี้แหละจะกลีมาเสียยอด มันต้อยตอดวาสนา มึงละวาดมา ลืมขึ้นลังอาชาและเธอพาใจเดิน เอาแล้วเดิน มากูจงเองกูจงเองมา นั่น ปุยยังบ่ได้
เขาลืมขึ้นลังอาชาและก็พาใจเดิน จอกไปและกษัตริย์ เกิดวิบัติมากมาย อัสดรเลยร้อนใจ เฮือไล่ตัวรามเสียงพองพางพยายาม ตามจักรีที่มาเมื่อ เหตุจะไม่ต่อไปสุริยงที่ไม่ส่งกับมาใหม่ วิ่งรอให้ เมื่อว่าไงวัดนับ กลับมาเครื่องทรง พยายามแหละจะตามไม่ทัน พยายามแล้วเพื่อจะตามไม่ทัน แต่มานั้นทุกไม่น้อยนั้นมันแน่ใจพ้อง แต่ยากว่าเป็น สัตว์เดรัจฉาน แต่เจ้าสิงการวิ่งเข้าดง นึกเป็นบัวโอ้แจ็คกระพง ใส่เล่าที่ไม่ได้ส่งลังเรา ห่วงเจ้าของและเราไง เมื่อยิ่งใจมนุษย์ ก็มาพังหยุดแล้วต้องมาหยุดพระกายอยู่ใจพวกเขา ปาจีและเราอ่อนในร้อนไม่เบา สุดที่จะสืบเลือบเราว่าเท่า ไปสุริยง ในพระองค์อยู่ใด ตามจบแล้วก็ไม่พบกษัตริย์ชาติ กษัตริย์เดินแบบแนปลาดแล้วพลอยพลอยย่อยเลย นึ่งเสียใดอ่ะ อีกก็สองห้องทองเลยชัวภายใน พบที่ไหนแล้วกูจะเฉือด ดูเลือดไปคอ เรามียศและเป็นกษัตริย์ก็รับยังไม่สุขที่ยังลุกไปก็ชู อยู่ที่ไหนโลก เจ้าปิ่นกล้าข้าวใจพิษ นึกว่าเมียคิดแล้วอ้อรอก็เที่ยวตามโรมันบันคอ พบกันพอดี เดินไปพบแล้วพอดี เป็นอย่างไรตัวดู ลาเวแวว เป็นอย่างไรล่ะกวดดูนะว่าโมแวว เมื่อรู้แล้วกับลังยังคงฟรี ชื่อวัดอย่างไรพวกไปบวชแล้วกายยิ่ง บอกเดือนปีที่ปนวดบวชกาย
ไม่ใช่ไปบวชที่วัด
เอาแล้วไปบวชที่ไหนล่ะจ๊ะ
ไปบวชที่กอดรัก
เกาะรัก
กอดรัก
สมภารชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
สมภารน่ะชื่อ หงทอง
โอ้หงทองแหมสมภารหงทอง
สวยเหมือนอย่างสมเด็จพระนางนะสวยกว่าไปอีกครับ
อะไรสงสัยคะ สมภารอะไรชื่อหงทอง วัดอะไรเลยครับวัดอะไรวัดอะไรบอกให้ชัดเจนหน่อย
ไม่ใช่วัดครับ
ไม่ใช่วัดนั้นเป็นยังไง
คืออย่างนี้ขอกราบทูลตามตรงว่าสมเด็จราชาท่านแหวกแนวแล้ว
แหวกแนวอย่างไรล่ะจ๊ะ
ถ้าท่านบอกว่าน้องเอ๋ยเราอยู่กันตั้งหลายพรรษาแต่ไม่มีลูกหญิงชายพี่จะขอหาเมียใหม่หรือหาภรรยาใหม่เพื่อจะมีลูกและจะมอบหมายพื้นแผ่นดินหรือจะได้เป็นรัชญาติไม่กล้าสากวนสมเด็จพระนางเป็นการที่หึงหวงเพราะไม่มีนโยบายอย่างใดบอกว่าอย่างไงเสียก็พี่ไปบวชพี่แก่ไปแล้วนะถ้าสินทองน้องรับผิดชอบไปเถอะพี่ไม่เกี่ยวซอยแล้วเกี่ยวซอยแต่สินสมาทานเท่านั้นเพราะนั้นแหละพอดีสมเด็จพระนางนั้นนับว่า เป็นผู้รู้สึกนึกคิดที่จะใช้สติปัญญาตั้งเป็นกองมองตามกวดกาดูแลผมเดินระยะห่างเขาเห็นบ้างเห็นบ้างก็พอดี ไปพบที่ใต้ต้นไทรแห่งหนึ่งเขากำลังที่ไป ยืนพูดโดยผู้หญิงเพราะที่นั้นเป็นจุดนัดหมายจะไปพบกันครับ
จริงไหมคะพี่โทแวว
เป็นความจริง
การก็พูดอยู่นั้น ลักษณะท่าทางเขาทำยังไงบ้าง
พูดพลางแล้วก็กอดกันพลางจูบกันพลาง ว่าน้องเอ๋ยพี่นี้นะไรรักน้องเลยถึงไม่มา
แล้วหญิงนว่ายังไงบ้างล่ะจ๊ะ
จ้าพี่เอ๋ยพี่น้องก็ถ้าหากไม่รักพี่ก็น้องไม่มาพาน้ำ มาโดยพาอุปสรรคมาทั้งนั้นมาพบพี่ที่นี้ถึงอย่างไงแล้วก็เราอยู่กันจนวันตายนะพี่นะ พี่เองก็ไม่สละละทิ้งน้อง
เขาเท่าแต่จูบก็เท่านั้น
ไม่ได้จูบแล้วครับเดี๋ยวก็ผู้ชายนำไปตัดใบไม้ใบพอใบทังใบอะไรมันก็มาปูนแล้วถอดเสื้อผู้หญิงนะถอดเสื้อชั้นในออกข้างนอกออกกางเกงลิงออกแล้วนุ่งผ้าคลุมตานั่งคุยกันเสร็จนะจ๊ะโอ้ยน้องคันขาหรือเกินล่อขา
แล้วพี่เขาว่ายังไงบ้างล่ะจ๊ะ
แต่สมเด็จราชามาแหมพระโตเอ๋ยขาเขาไม่มีแผล
มันก็เลยเสริมอย่างยออย่างนั้น
จูบลงที่ขาอ่อนนะอย่างนี้อะ
แหม อะไรที่อย่างนี้ ขาผู้หญิงก็ไม่กล้าจูบได้
อย่าว่าแต่ไปขาก็อย่างนี้จูบ เราไปยืนดูสภาพที่เขาทำกันแล้วพอจะกลับหลังหันหลังมาทำไมมาเย็นๆดูอะไร ลูกดุมกางเกงขาดหมดเลย
ด้วยความโกรธแล้วก็โดนกระปางละ รู้ว่าจะซักแล้วลูกไม่ ให้เชื่อใจ คิดจะซื้อบ้าบวชแล้วคิดจะซื้อบ้าบอดเพื่อจะก้าวไปบวช คิดจะอยากบวช แล้วซื้อซิล ให้สุขใจ เมื่อตาบอกแล้วตามตรงเมียจะให้ลงบันไดแล้วแต่จะเอาหวีแป้นเท่านั้น โอ้โห ที่จะเอาใครแย่ง ทำเช่นนี้แล้วมันไม่ดีดอกอย่าไปเที่ยวทอง กับไปยิงตายสั้นกันคนแม่ จับมาลีพิโรธและโกรธเสียแรงและจัดแจงกำชับจับฟ้าปราง ว่าไปเชือดแล้วก็ให้เลือดไหล ที่ของมันเท่าไหนฉันตั้งใจจะพา ดาบแหลมเผาหรือไม่สมที่จะพากระปาเลยมานำแหลมบอแต่ก็นอน พระหัวตัดและโบราณ พาไปล่างพระด้วย พาไปฆ่าอีผู้หญิงแล้วจะคุยภายในมีนอน หรือไม่พอจะขวัญทรัพย์กลับมาที่ประนอนนำดอกซ้อนกายสิทธิ์ จับไปเพลงอีลิคัน ความแค้นใจพวกเข้าในครัวชามิโต โดยว่าความหมอ ในแฝงหมอ มีตาตานก็เคยประทานมาหลายวัน ยังปืนสั้นเป็นปืนพกทอกจากปลางเลย นี่ควานเป็นของโบราณในก่อนเก่า เพื่อพาซื้อปลา อาซ้ำโล ว่าพวกเขาอยู่นั่น
แหมเอามาตั้งเรียง นี่ถ้าเอาไปทำรั้วบ้านมันได้แล้วย้าย
สงครามสบเราเสียก่อน นี่คือเจ้านครโคกอเซน ส้มที่วันวาย พยายามตามรักษาเจ้าฟ้าชายให้ปลอดภัยอันตรายควายเพทอย จะฆ่ารามให้ตาย นะ ข้ามศพเขามาหาไปก่อนสิ เฮ้ยไอ้ฐาน มาเรื่องอะไรของมึงวะเอาเมื่อไม่มีความยอมประชา
ไม่ว่าเขาว่าเรานะ ผัวไม่บอกตามตรงเลยใครๆมาต้องโมโหนะแต่ผัวบอกตามดีว่า น้องจ๋าพี่จะขอมีเมียใหม่สักคนว่าไงอ่ะมาบอกตามจริงอย่างนี้แล้วก็เมียไม่ว่าอะไรฮะซึ่งเมียก็เหมือนกันพี่จ๋าเราอยู่กันก็ขาดความสุขในครอบครัว เลิกกันสักทีพี่นะพี่ไปหาเมียใหม่หรือน้องจ๋าที่สาวสาวเป็นแม่สื่อก่อนแต่ น้องจะจากพี่หรือน้องนั้นเมื่อหมดในการบุญภาพแบบนั้นมาอยู่หย่ากันแล้วน้องจะไปถือสิทธิ์อยู่ส่วนตัวพี่สงสารน้องเหลือเกินอย่าหย่ากันแล้วถึงไม่หย่าก็อยู่กันไม่มีสุขแล้วพี่นะอย่างนี้ก็ยังดีกว่า นี่คิดจะไปบวชบ้างคิดจะไปแทตานแค่โดดได้วัน8 ต้น 20 ต้น คุณนายเราน่ะเก่งนะแต่สิบโทแววแมว21 สีเพราะว่าวันไหนที่เราต้องการจะไปหาอารมณ์โดยพกกะลีที่โรงแรม